สวยงามไหมคะเพื่อนๆกับหมู่เกาะซัมเมอร์ลอย เป้าหมายอยู่ข้างหน้าสู้ต่อไปและทะเลสาบเล็กๆที่อยู่บนยอดเขา โน่นนะคะเป้าหมาย ตามมาตามมา ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้ Chanya ก็มาสู่จุดมุ่งหมายแล้วนะคะคือยอดเขา ที่เราขึ้นมาเพื่อจะชมทัศนียภาพบรรยากาศของหมู่เกาะซัมเมอร์ลอยเมืองทรุมเซอร์นะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆกับบรรยากาศพานาโรมาจะเห็นชายหาดอยู่ทุกพื้นที่เลยนะคะของหมู่เกาะแล้วก็ไฮไลท์เพื่อนๆเตรียมขึ้นเขากับเราหรือยังคะเชิดดิ อ๋อนะ ประมาณ2 กิโลครึ่งนะคะค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพร้อมที่จะเดินขึ้นเขากับเราหรือยังคะ 19.00 น. <laughs> ตามมาขึ้นเขากับเรานะคะเพื่อนๆคุณลุงนำหน้าไปก่อนแล้วค่ะ2 กิโลครึ่งนะคะตามมาตามมาค่ะ ตามมานะคะเพื่อนๆขึ้นเขาด้วยกัน มาลุ้นกันหน่อย เห็นยอดเขาอยู่ริบๆนู้นนะคะ ดูซิเราสตาร์ท 19.00 น.เราจะไปถึงกี่ทุ่ม ฝนตกเฉอะแฉะไปหมด Only us.
Two ladies behind us.
อ๋อ yeah. สู้ๆ Chanya สู้ๆ <laughs> ขึ้นมาได้หนึ่งส่วน ก็จะเห็นเป็นชายหาด แล้วก็เป็นฟาร์มเล็กๆอยู่ด้านล่าง 10 นาทีผ่านไปค่ะเพิ่งมาถึงยอดแรกทั้งหมดมี4ยอดเขา วิวฝั่งซ้ายมือส่วนวิวฝั่งขวาก็จะเห็นชายหาดประมาณนี้ค่ะ ตามมานะคะเพื่อนๆโน่นนะคะเป้าหมายมีไว้พุ่งชน ขึ้นมาสู่ยอดเขายอดที่2เราก็จะลงเขาลูกนี้ไปก่อนแล้วก็ไต่ขึ้นไปยัง ยอดนู้นนะที่เห็นอยู่ลิบๆค่ะ ไหวไหม Chanya ไหวไหม ฮะ คุณลุงไต่ลงไปแล้วค่ะ ขึ้นมาได้ครึ่งทางเราก็มาเจอทะเลสาบเล็กๆแห่งนี้นะคะ สารทะเลสาบเล็กๆที่อยู่บนยอดเขา เห็นภาพสะท้อนสวยงามค่ะเพื่อนๆ ไปต่อนะคะไปต่อค่ะ ข้างหน้าเป้าหมายอยู่ข้างหน้าสู้ต่อไป ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้ Chanya ก็มาสู่จุดมุ่งหมายแล้วนะคะคือยอดเขา ที่เราปีนขึ้นมาเพื่อจะชมทัศนียภาพบรรยากาศของ หมู่เกาะSommarøyเมืองTromsøสวยงามไหมคะเพื่อนๆกับบรรยากาศพานาโรมาจะเห็นชายหาดอยู่ทุกพื้นที่เลยนะคะของหมู่เกาะแล้วก็ไฮไลท์ของเกาะก็คือสะพานแห่งนี้นะคะโอเค เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะเริ่มจุดสูงสุดของภูเขาเพื่อจะชมวิวหมู่เกาะซัมเมอร์ลอยโอเค ถึงยอดเขาแล้วมาหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยลงชื่อเลยค่ะ วันนี้ขอลงชื่อสักหน่อยนะคะ เป็นเลขที่สวยงามมาก number 900 แล้วก็วันที่ 8 เดือน 8 2021 สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Chanya ก็ลงชื่อนะคะ มาหลายรอบแล้วไม่เคยลงชื่อว่าเราขึ้นมาสู่จุดสูงสุดของยอดเขาแล้วนะเลขสวยมากค่ะ เลข 900 แล้วก็วันที่ 8 เดือน 8 2021 Chanya ก็ได้ลงชื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค 34% they are writing.
Oh yeah, oh yeah.
Many person they
Yeah.
like.
And you have write your name?
Yeah.
Yeah. Good.
From Thailand.
Yeah. So next time we can look.
Oh, that's a bird very.
Okay, we go.
Ooh, Thailand. 988 21. Very, very,
Yeah.
very.
Sorry, sorry. You want? I can take it. Where is it? Where video?
French. Oh, somebody is French.
Yeah, together. In 33.
Sommarøy. Sommarøy. Okay, that's enough.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
Kan ikke ta
ตอนนี้ Chanya ก็มาถึงยอดเขาหมู่เกาะซัมปะลอยแล้วนะคะ
Vanlige bilder så er det
จะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆไปฝากเพื่อนๆสวยงามไหมคะเพื่อนๆ
Ja, kommer litt der.
หมู่เกาะซัมปะลอย เมืองTromsø North Norwayทางเหนือ
Går ikke
กับบรรยากาศของทะเลนอร์วีเจียนในมุม 360 องศา มหาสมุทรอาร์กติก ขณะนี้เวลา 20:20 น <laughs> ก็จะเห็นพระอาทิตย์ยังไม่ตกนะคะ ซึ่งเป็นบรรยากาศของ Midnight Sun นะ มามุมต่ำบ้างค่ะ ก่อนที่แบตจะหมดนะคะ <laughs> มาถึงวินาทีสุดท้ายแบตก็จะหมดค่ะเพื่อนๆ <laughs> สวยงามไหมคะ สวยงามมากค่ะนะคะ ชายหาด
Chanya,
ถืออะไรอะ
you go.
Chanya ขอถ่ายภาพ มุมสูงอีกมุมหนึ่งนะคะ ก่อนที่แบตจะหมดค่ะ เหลืออยู่ 2% สวยงามไหมคะเพื่อนๆกับหมู่เกาะสมลอย บรรยากาศสวยๆบนหมู่เกาะสมลอย ลมแรงมาก โอเคนะคะ
No horse.
ก่อนที่แบตจะหมดนะคะ อีกมุมหนึ่งค่ะ โอ๊ยในท่านั่ง ต้องช่วยตัวเองไม่ได้เอาขาตั้งกล้องใหญ่มา กับบรรยากาศ ของ ขอเก็บภาพสวยๆกับบรรยากาศของเกาะสมลอยก่อนที่แบตจะหมดนะคะ <laughs> กับบรรยากาศในท่านั่ง เพื่อให้เห็นมุมสวยๆอีกมุมหนึ่งค่ะ พระอาทิตย์จะอยู่สูงมากนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ถ้าเทียบกับบ้านเราก็ประมาณ บ่าย 3 โมงหรือบ่าย 4 โมงเย็น แต่นี่ก็จะ 3 ทุ่มแล้วนะคะ พระอาทิตย์ยังอยู่สูงอยู่เลยนะคะ ถ้าเราอยู่นี่ถึง 6 ทุ่มเราจะเห็นพระอาทิตย์ อยู่ลับขอบฟ้าเขาเรียกว่า Midnight Sun ที่สวยงามมากนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่มาเที่ยวกับ Half Trip Day วันนี้ที่หมู่เกาะสมรอย หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินไปกับ Chanya พาเพลินนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ มาเอามุมสะพานนี้บ้างค่ะ กับการนั่งชิลๆรับลมเย็นๆบนยอดเขา ที่หมู่เกาะซัมมารอย แบตจะหมดแล้วต้องรีบถ่าย
Ja, det er jo blitt
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ Chanya อยู่ที่บนยอดเขาที่เราขึ้นมาบนฝั่งหมู่เกาะ ถ่ายไปมุมซ้ายก่อนนะ กับบรรยากาศของเกาะซัมมารอยเมืองทรุมเซอ นอร์เวย์จะเห็นทะเลนอร์วีเจียนแล้วก็มหาสมุทรอาร์กติก อยู่สุดลูกหูลูกตา ซ้ายมือที่เห็นเกาะนั้นนะคะ ก็คือหมู่เกาะเซนยาค่ะ ซึ่งเป็นเกาะที่ สวยงามที่สุดอีกแห่งหนึ่ง เช่นกันยอดเขานู่นค่ะ เราจะมีเรือเฟอร์รี่ ข้ามขึ้นไป ฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นหมู่บ้านในหมู่เกาะซัมมารอยที่เขาทำ ฟาร์มแล้วก็ทำประมงค่ะ อยากจะกวาดภาพไปทางฝั่งขวาบ้างนะ ก็จะเห็นยอดเขาแหลมๆเป็นสัญลักษณ์ของหมู่เกาะ ซัมมารอยค่ะ
Ansiktet, men ikke så
ก็มากวาดตรงนี้ไปทางฝั่งขวามือ
Fra brystet.
เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นวิว 360 องศา ก็จะเห็นชายหาดกระจัดกระจายอยู่ทั่วเกาะเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสวยงามไหม ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเที่ยวด้วยกัน เที่ยวสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศ ของเกาะซัมมารอยเมืองทรุมเซอแห่งนี้นะคะ
Ja,
ขณะนี้ 20:18 น.พระอาทิตย์ก็ยังอยู่สูง ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วง Midnight Sun ค่ะ แต่ว่าพระอาทิตย์ก็จะ ไม่ชัดเจนเหมือนกับเดือนที่แล้ว ก็จะถ่ายภาพบรรยากาศมุมนี้ของซัมมารอยไปฝากเพื่อนๆอีกทีหนึ่งค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกับการท่องเที่ยวต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายมุมหมู่บ้านบ้างค่ะ สวยงามทุกจุด งามทุกจุดเลยค่ะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นชายหาดใหญ่ด้านนอกค่ะ อีกมุมหนึ่ง
Liksom veldig selvstendig og
ชอบมุม นี้มาก
han på egen hånd, han ja.
เลย
Jeg snakka med han Erik, så. Nei da, du skal bare snakke med han Mathias, han er der ordner.
พระอาทิตย์อยู่บนชั้นเมฆสูงๆนู้นนะคะ เห็นไหมคะ 3 ทุ่มแล้ว ยังอยู่สูงอยู่เลยค่ะ
Så ble vi fine store barn.
สวยงามมาก สวยงามมากซัมมารอยจ๋า
Og.
มาถึงยอดเขาอีกลูกหนึ่งตอนที่จะลงก็มาเก็บภาพอีก จากลูกชายคุณลุง โอเคเด้ เส้นทาง ตามหมายกำหนดการ3 ทุ่มเราก็ลงจากยอดเขาค่ะ 3 ทุ่มพอดี เราก็ลงจากยอดเขา จะถึงบ้านก็คงประมาณ 4 ทุ่มนะคะ ลูกชายคุณลุงถ่ายวิดีโอให้ โอเค ขอบคุณค่ะ ตอนกลับนี่คงไม่เท่าไหร่ ตอนขึ้นนี่ลำบากมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ บ๊ายบาย ต่อไปก็มาดูดอกสีเหลืองนะคะ น้องก็บอกเห็ดเหลือง ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ สวยไหมคะดอกนี้ มาดอกนี้บ้างค่ะ สวยงามสวยงามนะคะ โชว์ผลงานค่ะ ผลงานครั้งแรก ประสบการณ์ครั้งแรกของชีวิต ในการเก็บเห็ดป่านอร์เวย์ของ Chanya นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ